สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมค่ะ อายุ สามสิบ ปีค่ะ น้ำหนักมากสุด หกสิบห้า ค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบสี่ ค่ะ ลดไปก็สิบประมาณ สิบ โลค่ะ ไม่กล้าถ่ายรูปเลย เวลาเขาจะถ่ายรูปไม่กล้าเข้ากล้องเลย ถ่ายออกมาแล้วคือมันไม่โอเคค่ะ มันไม่ลงเลย เคยค่ะ หลังคลอดคนแรกคือกินยา มันเหมือนมันมันดื้อยาค่ะ มันก็กลับมาอ้วน แล้วมันก็มีผลข้างเคียงแบบอาการใจสั่น กินข้าวไม่ตรงเวลาบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ พอดีไม่เห็นในเฟซก็เลยลองทักไปอะค่ะ เข้าคอร์สแม่และเด็กซูเปอร์มัมค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ มีคนทักเยอะขึ้น ไปทำอะไรมาทำไมผอมลงเร็วจังเนี่ยค่ะ ใส่เสื้อผ้าแบบใส่ไม่ได้ก็ใส่ได้ ใส่ไซส์ S ค่ะ ประทับใจค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ผลลัพธ์ดีขนาดนี้ค่ะ ขนาดหนูไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย ลดลงได้เยอะมากทรงสัดส่วนก็คือเห็นได้ชัดเจนเนี่ยค่ะ จากคนที่แบบไม่กล้าออกกล้องก็ออกกล้องถ่ายรูป มั่นใจมากขึ้น ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่ได้นกฮูกก็จะก็ไม่ได้วันนี้ค่ะ ดูแลดีมาก ดูแลเหมือนกับคนในครอบครัวเลยค่ะ ดีใจค่ะที่ได้เจอเพจออกจากความเป็นหมูค่ะ ถ้าไม่ได้เจอก็คงไม่มีวันนี้ค่ะ ก็ลองเข้ามาดูค่ะ เพจเจ๊หมูลดได้จริงค่ะ ถ้าเราตั้งใจ